มื้อนี้ยายแก้วสิพาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะสิไปแกงหน่อไม้ให้เพิ่น
เป็นหน่อจังไดล่ะ
เป็นหน่อไม้บงดำค่ะ เดี๋ยว นี่ล่ะยายแก้วปลูกอยู่เฮือนเด้อค่ะบ่แม่นอยู่ป่า นี่ล่ะอยู่เฮือนยายแก้วเอง นี่แกงหน่อเดียวก็กินบ่เบิด
ไหนเป็นหน่อจังไดหน่อไม้บงดำนี่
นี่ค่ะ
โอ้หน่อจั่งซี้
คายเพิ่นหลายเด้อหน่อไม้บง
แนวเลาะเบิ่งดูถ้ามีหน่อใหญ่กว่านี้อีก มีได้จักหน่อน่ะมีหนึ่งหน่อ
ก็เห็นเท่านั้นแหละ
โอ้ผู้ใดผู้ใดผู้ใดทางพุ่นก็มี
อันนั้นมันแกงบ่ได้มันยังแข็งอยู่
เดี๋ยว
แบบนี้
เอาเลยบ่เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวเลาะเบิ่งซะก่อนให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกันแม่นเป็นจังได
อันนี้หน่อไม้สังไพรนี่ค่ะคันสั้นก็เอาหน่อไม้สังไพรก็ได้
ไปมีหน่ออยู่บ่
นี่สองหน่อพอดีแกง
บ่เอาระหว่างหน่อบงดำกับหน่อสังไพรอันใดแซ่บกันพี่น้อง
อ่อน อันคนละรส
สังไพรนี่ก็สิแซ่บอยู่บ่
แซ่บแล้วเนาะ มันอ่อน
เฮ้ออันหน่อไม้น่ะเฮาเนี่ยเป็นบ่ บ่อันไผเลี้ยงเฮา
บ่ทันได้เกิด
บ่
จ้ะ
นะเลาะเบิ่งหน่อไม้บงดำก่อนพี่น้องเป็นทรงใด
นี่หน่อไม้สังไพรน้อยเนาะค่ะบ่แม่นสังไพรใหญ่อัน
อันนี้เป็นกอบงดำบงใหญ่ โอ้พี่เห็นหน่อบักใหญ่
มันยังสั่นอยู่มันยังแข็ง
นี่บ่นี่จะแข็งกันบ่
จ้าต้องเอายาวๆ
นี่เดี๋ยวหน่อเขาเป็นดำๆจังซี่
นี่กำลังเกิดนี่
จะบ่เอาเสียมมาเลยสิได้เนาะ
บ่มันเอาสั่นบ่ได้เนาะไม้นี่
บ่
แข็ง
อ่ะ สรุปแล้วได้หน่อนี่พี่น้อง
จ้ะ ไม้อันนี้ถ้ามันตำมันแข็งเนาะค่ะเนาะ
อ่ะนี่ได้หน่อนี่อ่ะยายแก้วได้หน่อนี่เอาลองดู
เป็น เป็นไม้เนื้อแข็งเห็นบ่ยังจะแข็งอยู่ พี่ต้องพี่
จะอิ่มบ่สองคนเฮา
อิ่ม นี่ไม้ของไทยใช่ไหม
ย่านบ่อิ่ม <laughs> ย่านบ่อิ่มสั่งไผ่ใส่อีกพี่น้อง อ่ะนี่ละนอนนี่ มาลดสองนอน
อิ่ม
อ่ะได้แล้วบัดนี้
นี่เพิ่นคนหลายเนาะค่ะ
ปอกนี่เลยไปยังปอกนี่ละมันจังบ่ได้นะ อ่ะซับได้แล้วเนาะไม้ ยายแก้วจะทำการปอกบัดนี้เตรียมเอาไปแกงเนาะ
บ่ได้เอานี่มา
อันนี้เป็นบงดำอ่ะเป็นไงดอก
ค่ายหลายเนาะไม้นะฮะ
ขนหลาย
จ้ะ
แซ่บขนหลายก็แซ่บคือเก่าน่ะ
เป็นหน่อไม้อันผู้เนาะ
แนวมันอยู่ภูบ่
จ้ะ ไม้ป่า ปลูกไว้บ้านก็เลยเป็นจังซี่
หน่อไม้ป่าเอามาปลูกไว้บ้านสังเกตแก้วว่า โอ้หน่อใหญ่ โอ้ขาวอวบเป็นแต่แซ่บอยู่ได้อล่ะ มันคือเป็นแต่แข็งแต่เธอ
มันเป็นสิหน่อไม้
โอ้ยโอ้บวบจังซี่อ่ะอันนี้หน่อไม้
บ่คือหน่อไม้สังไพเด้
หน่อไม้สังไผ่เนี่ยหน่อเกี้ยงพี่น้อง
อ่อนหน่อไม้สังไพ
หน่อเกี้ยงหน่ออ่อน
อ่อน
เผาซุปเนาะคันแบบนี้ เผาดีๆเลยก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนเป็นหน่อไม้ซุปอันนี้บ่หน่อไม้ซุปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับต้มสำหรับแกง
คันมันบ่เป็นแบบ
อันนี้เผาซุปนี่สิได้การเนี่ยเฮ็ดเป็นหน่อไม้ซุปหน่อไม้เผาไหม แต่ว่ามื้อนี้สิแกงเนาะได้บักบวบมาแต่เซกา อย่านั่งก็ได้มานำ
<laughs> เห็นเอาอย่านางไปพร้อม
เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง อ่ะสามหนอก็อิ่มแล้วมาสองเท่านี่
แต่ว่าไม้เพิ่นน่ะแข็งดีเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ได้
เออไม้มันตัน
เผาถ่านเขาเจ้าเอาไปเผาถ่าน
ไม้มันตัน เผาถ่านคักเขาเจ้าว่า เฮ็ดคอกไก่ก็แข็ง
แข็งดีอันนี้
บ่เว้าเรื่องหน่อไม้บัดบ่เว้าเรื่องหน่ออัน ลำมันเว้าเรื่องหน่อมันหม่องสิได้กินบัดนี้อ่ะ เรียบร้อย
ไปปะนี่
ไป
ไปเฮือนบ่
พาไปเฮือนเนาะไปจักเบิ่ง
จ้ะอันนี้ก็อยู่หลังบ้านเนาะค่ะหลังบ้านยายแก้วเอง
หลังบ้านปลูกไว้ถ้ากิน
ในบ้านยายแก้ว
พี่บ้านอยู่พี่
บ้านยายแก้วเอง
อ่ะเตรียมน้อยไปแกง
ต้องเอาตัวนี้
อ่ะ ผักขาเนาะแกงใส่ผักขาหน่อไม้นี่ก็จะแกงใส่ผักขาถือกัน เนี่ยยอดชะอมจะตัดดุดุนะครับ ตัดดุ นี่ยอดผักขา จะได้แกงใส่หน่อไม้สามหน่อนั่นล่ะ